สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ UTriedGamer นะครับ UTG ดีจ้า วันนี้นะครับมาเล่นเกม My Singing Monsters กันต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาะ Ethereal Workshop นะครับ ต้องบอกว่า น้องเขาน่ารักนะสำหรับเกาะนี้นะครับ Ethereal Workshop จำนวน bet นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบทับสองร้อยยี่สิบห้า นะครับ โอ้ แล้วก็นะครับเขาจะให้เป็นของตัวนะครับคริสตัลม่วงนะครับ นี่นะโอ้น่ารักน่ารัก ผมทำตัวซ้ำมาด้วย <laughs> นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ Book of Monster นะครับเกาะ Ethereal Workshop นะครับ Common เจ็ดทับสิบ นะครับ มี Common อยู่ สิบ นะครับ Rare ไม่มี Epic ไม่มี Season ไม่มีนะครับ ตอนนี้ตัวที่คาอยู่ก็จะเป็นน้อง สี่เบ็ด สี่ Element นะ ขออภัย สี่ Element นะครับ นี่ ชื่ออะไรนะวีเฮนเวนเวนชุนนะครับ เป็นคล้ายๆแบบตัวสี่ขาที่เป็นเลื่อยเป็นไม้นะครับ สามพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับ ราคาขาย นี่นะ น้องเวลนะครับ น้องเวลเป็นสี่ element เหมือนกันนะครับ สามพัน เพชรนะครับ ราคาขายเป็นตัวแบบ ผมยาวๆแล้วนะครับ แล้วก็มีลูกตา มีพุงเป็นลูกตานะครับ ขาเหมือนกบเลยนะครับ แล้วก็นี่นะ น้อง Nitebear นะครับ Nitebear นะครับ เป็นสามนะครับสาม element นะครับ ค้างคาวหุ่นยนต์น้องทับทิมนิ้งหน่องนะครับ สองพันหนึ่งร้อย เพชรราคาขายนะครับ เรามาที่เกาะนี้นะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปนะครับ รับน้องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเคลียร์สักนิดนึงก่อน นี่นะอันนี้เป็นลูกเด็กเล็กแดงนะครับ เอาลูกเด็กเล็กแดงไปไว้หลังๆกันอ่า แล้วก็วางสามารถวางเหมืองเก็บเพชรได้ด้วยนะครับ น่าจะตรงนี้นะ โอเคแหละ ตรงกลางพอดีแล้วนะครับอ่ะป่ะ ลักษณะไข่นะครับ เป็นไข่นะครับ สีฟ้าขาวนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะมีขนนะครับ ด้านบนจะมีเป็นคล้ายๆเส้นขนที่ถูกนะครับ หนังยางมัดไว้นะ สี่จุกนะครับ อัปป่านะครับ ก็เหลือน้องสาม element อยู่แค่หนึ่งน้องนะครับ คลิกอิทถูกแคกอิทปึ๊บน้อง Nitebear นะครับ ไนท์เฮ้ยร้องเหรอ เป็นสามตาหนึ่งเขี้ยวนะ ฝั่งหนึ่งสีฟ้าฝั่งหนึ่งสีน้ำตาลขนๆนะครับ เหมือนขนหมีนะ เมื่อกี้มีแค่สี่จุกนะครับ อันนี้มีเพิ่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมีเจ็ดจุกนะครับโอ้ตัวเบลอเลย กลมนะ <laughs> วางแล้วตัวนิดเดียวเอง ดูดิ วางแล้วตัวนิดเดียวเองนะครับ สามแสนห้าหมื่น เอ็กซ์ พี นะครับ โอ้ยเกือบจะเต็มหลอดเลยอะตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลสี่สิบเจ็ดนะครับ ให้เพิ่มอีกหนึ่งร้อยคริสตัลม่วงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน เอ่อตัวนี้ก็ ค่อนข้างใช้ได้ดีนะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าตัวของ Book of Monster นะครับ เราจะผสมตัวไหนต่อนะครับ มีสองนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ไว้ตรงกลาง เอาตัวนี้แล้วกัน มังกรวิญญาณ ค้างคาว หุ่นยนต์ แล้วก็ น้องแตนนะครับ ไปผสม ไปผสมเลยแล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ ฮะ เขาต้องทำอะไรอ่ะ อ๋อไม่ใช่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  แล้วเขามีตัวนั้นขึ้นให้เราไหม ตัวสี่อ่ะ แล้วเราจะผสมน้องสี่ยังไงอ่ะ มังกรวิญญาณ โอ้ยลืมเลยลืมเลย แล้วเราจะผสมน้องสี่ยังไง หมายถึงว่าเราต้องเอา เอาต้องเอาตัวสาม เอาตัวสอง เอาตัวสามมาผสม อย่างเงี้ยเหรอ อึ๊บ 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 แต่ว่าผมต้องมีตัวไหนที่เราต้องผสมแน่ๆเลย อันนี้ต้องเป็น มังกรวิญญาณ ค้างคาว นะครับ หุ่นยนต์ ทับทิมนิ้งหน่องนะครับ เพราะผมตอนนี้ผมมีอยู่แค่น้องน้องอันเนี้ย ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ผมต้องผสมตัวไหนแน่ๆเลยผมเนี่ย เออเออเออ นี่ต้องเป็นน้องน้อง Nitebear อีกอีกหนึ่งรอบอะ ใช่ไหม ต้องเป็นน้อง Nitebear อีกหนึ่งรอบ ผสมน้อง Nitebear แล้วกันนะครับ เดี๋ยวต้องลองผสมน้อง Nitebear ดูก่อน เออ เลยลืมเลย นะครับ น้องค้างคาวหุ่นยนต์น้องทับทิมนิ้งหน่องนะครับ ค้างคาว หุ่นยนต์ น้องทับทิมนิ้งหน่องนะครับ <laughs> ไม่ติด <laughs> เดี๋ยวเราต้องไปทำอันนี้ไว้ด้วยนะครับน้องค้างคาว หุ่นยนต์ทับทิมนิ้งหน่องนะครับ อันนี้ แปลว่าเราต้องผสมน้องสาม element ก่อนสิเพื่อขึ้นไปน้องอีกสี่ element นะครับ ใช่ไหมเพราะเราไม่มีตัวให้เรากดอะเราต้องเอาน้องเนี่ยเป็นตัวกดเริ่มแรกก่อนแล้วเราก็ใส่ไปอีก ใส่มีไปอีกหนึ่งนะครับ ป้อนขนมดีกว่า ขออนุญาตป้อนไปเลเวลสี่นะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะ ก็ลักษณะนะครับมีสามตาที่ว่าไม่ค่อยตรงกันนะครับแล้วก็มีตาอยู่ตรงกลางด้วยนะครับ ตาซ้ายตาขวาไม่ตรงกันนะ ร้องโยโยโยนะครับ ไม่โยนะมันออกเหี่ยวเหี่ยวนะครับ เหี่ยวเหี่ยว ฮะ ฝั่งนึงเป็นสีน้ำตาลนะครับเฮ้ยแต่พอพลิกแล้วสีกลับข้างนะ เฮ้ย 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 อันนี้มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่น <laughs> เห็นไหม <coughs> อันนี้สีน้ำตาลอยู่ฝั่งซ้ายนะครับสีฟ้าอยู่ฝั่งขวานะ อันนี้สีน้ำตาลอยู่ฝั่งขวานะครับสีฟ้าอยู่ฝั่งซ้าย นี่มันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นแน่นอน นะครับแล้วก็ขาไม่เหมือนกันนะครับเพราะขาฝั่งที่เป็นหมีนี่แลดูเป็นกีบๆกว่านะ น้องร้องโยโยโยเยวเยวเยวนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าร้องแบบไหนนะ ร้องหรือยัง เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวนะครับ ออกแบบเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวด้วยนะ เงี้ยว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 นะครับ <laughs> นะครับน้อง Nitebear นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้ภารกิจรับน้องเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เกาะ Ethereal Workshop นะครับ จะผสมตัวของขึ้นสี่ element และเดี๋ยวต้องผสมน้องสาม element ก่อนแน่ๆเลยนะครับ เพื่อไปขึ้นสี่ element นะครับ วันนี้ได้มารับน้อง Nitebear นะครับ UTriedGamer นะครับ My Singing Monster เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ